รีโมทตลาดที่เราเห็นกันอยู่ โดยทั่วๆไป จะเป็น learning code คำว่า learning code คืออะไร ก็คือตัวบอร์ด จะเป็นตัวบอร์ดจะเป็นตัวเรียนรู้สัญญาณของรีโมท รีโมทไม่ได้จำบอร์ด แต่บอร์ดจะเป็นคนจำรีโมทเอง ฉะนั้น วิธีการก็คือ ต้องไปดูตามคู่มือของแต่ละบอร์ดว่าการปล่อยสัญญาณ learning code แต่ละตัวทำยังไง อย่างตัวเนี้ยเขาบอกว่ากดหนึ่งที รับรู้ กดรีโมท ไฟกระพริบ รับรู้แล้ว กดแล้วสั่งงานได้ ตัวนี้เป็นลักษณะกดติดปล่อยดับ รายละเอียดของการจูนบอร์ด ไปดูอีกคลิปหนึ่งในเรื่องของการจูนบอร์ดนะครับ อันนี้โชว์ให้ดู รีโมทที่เห็นอยู่ตรงนี้ มีกลุ่มหนึ่งเป็นจูนได้ อีกกลุ่มหนึ่งเป็น Copy ได้นะครับ ตัวที่ Copy จะมาจูนกับบอร์ดไม่ได้ แต่ถ้าตัวที่เป็นตัวจูนจะสามารถจูนกับบอร์ดได้นะครับ ก็จะมีแตกต่างกันไป วิธีการอย่างตัวนี้ สังเกตดู ถ้าเป็นรีโมทที่เป็นลักษณะที่จูนแล้วสามารถใช้งานได้จะกดค้าง แล้วไฟติดกระพริบ ปล่อยแล้วก็จะดับ แต่ถ้าเป็นรีโมทที่ยังไม่จูนหรือ หรือยังไม่ได้ Copy ใครยังไม่พร้อมใช้งานกดค้างแล้วมันไฟจะดับ อย่างตัวนี้จูนมาแล้วปุ่มหนึ่งก็จะกดติดค้างอย่างนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นรีโมทประเภท Copy ได้ เอามาจูนกับบอร์ดไม่ได้นะครับ ลองดูพร้อมกดบอร์ดรับรู้นะว่ามีรีโมทเข้ามา แต่กดไม่ได้ กดไม่ติด ติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วกัน คือใช้งานไม่ได้ ไม่เหมือนพวกนี้ที่สั่งงานได้ กดติดปล่อยดับ คือตัวเนี้ยกดไปแล้วก็ไม่รู้สัญญาณคืออะไรไม่แน่ไม่นอนนะครับ เหมือนจะได้ไม่ได้ คือบังเอิญคลื่นมันตรงกันบอร์ดก็นึกว่าให้ทำงาน แต่จริงๆแล้วคือมันไม่สามารถใช้งานได้ ไม่เหมือนกับรีโมทที่เป็นรีโมทจูนได้ ฉะนั้นรีโมทตัวนี้ทำหน้าที่ก็คือจะต้องมา Copy รีโมทตัวต้นฉบับนะครับ วิธีการจูนของแต่ละบอร์ดก็อย่างที่ว่าคือแตกต่างกันไปนะครับ ก็ต้องมาดูคู่มือของแต่ละบอร์ดว่าแต่ละบอร์ดนั้นจูนยังไง เมื่อกี้ทำให้ดูก็คือกดหนึ่งทีแล้วก็พร้อมรับสัญญาณจากรีโมท อ่ะลองทำใหม่นะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้ก็คือถ้ารีเซ็ตแปดทีจะเคลียร์ทุกอย่าง ตอนนี้เคลียร์แล้วทุกอย่าง กดไปใช้งานไม่ได้นะครับ กดหนึ่งที กดที่รีโมท รับทราบเป็นลักษณะของกดติดปล่อยดับ แล้ว <coughs> กดสองทีรับทราบนะครับ เป็นลักษณะของสัญญาณรีเลย์จะดังครั้งเดียว กดอีกทีปิด อันนี้กดเปิดกดปิดนะครับ ก็คือกดมันจะดังทีเดียว แต่อันนี้คือเป็นกดติดปล่อยดับ บอร์ดสามารถรับรหัสพร้อมๆกันได้ในรีโมทที่แตกต่างกันได้นะครับ <coughs> ทีนี้เราลองมาดูวิธีการ Copy Remote นะครับ เมื่อกี้ปุ่ม A กับปุ่ม A ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ ตัวนี้ก็คือตามให้กด เอ บี พร้อมๆกัน คือปุ่มบน เอ บี ต้องดูที่รีโมทนะครับว่า เอ บี คืออะไร กดสองตัวกระพริบทีทีแปลว่า Reset พร้อมรับนะครับ กดเช็คดู ไฟจะกดจะติดแล้วก็หายไปก็คือรีโมทเคลียร์ค่าเรียบร้อยนะครับ วิธีการก็คือเขาบอกว่าให้กดรีโมทต้นฉบับกับรีโมทที่จะ Copy พร้อมๆกันวางไว้ใกล้ๆกัน เมื่อสัญญาณตัว Copy ติดค้างให้ปล่อยมือได้นะครับ ตอนนี้ปุ่ม A เรียนรู้ เรียนรู้ปุ่ม A ของรีโมทตัวข้างๆแล้ว เป็นลักษณะกดติดกดดับ กดติดกดดับนะครับ ไม่ใช่กดติดปล่อยดับ กดติดปล่อยดับจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า มา Copy ปุ่ม A ของฟังก์ชันตัวนี้ กดพร้อมๆกัน ไฟติดค้าง แสดงว่าใช้ได้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นลักษณะ กดติดปล่อยดับ แต่ปุ่มนี้ Copy ปุ่ม A ตัวนี้มา ก็จะเป็นลักษณะกดติดกดดับนะครับ เสียงรีเลย์จะดังแตกต่างกัน ถ้าตัวนี้ก็ ปิ๊กแป๊ก ปิ๊กแป๊ก เป็นลักษณะนี้นะครับ ฉะนั้นรีโมทที่เห็นอยู่ตรงนี้ บางตัวก็เป็นตัว Copy บางตัวก็เป็นตัวจูนได้นะครับ เลือกซื้อให้ถูกต้องนะครับ สามารถสอบถามสินค้าได้นะครับ ที่ link ที่เราแปะเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะพอทำให้เราเข้าใจลักษณะของรีโมทมากขึ้นนะครับ รีโมทแต่ละตัวก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะครับ รีโมทที่อยู่ในตลาดที่เราใช้งานง่ายๆจากบอร์ด control พวกนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น learning code นะครับ ใช้การ Copy เขาเรียกว่า face to face ก็คือ fixed code face to face คือสามารถ Copy แบบ fixed code ได้นะครับ ก็คือไม่ใช่ rolling code อ่าแต่ถ้าเกิดจะไป rolling code rolling complex ก็ต้องไปดูความความยากของมันก็มันก็ Copy ได้แต่มันก็มีความยากของมัน บอร์ดจะจูนกันก็ต้องไปดูตามคู่มือของแต่ละบอร์ดว่า rolling code copy ยังไงนะครับ การการทำงานมันก็ยากขึ้น ป้องกันการ Copy มากขึ้น มันก็สำหรับอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ที่มีความซับซ้อนนะครับ ไม่เหมือนกับบอร์ดที่ใช้แค่ควบคุมสวิตช์เปิดปิดไฟฟ้าง่ายๆ ตัวนี้ก็เป็น fixed code ก็พอ ฉะนั้นการที่โรงงานเขาเลือกใช้รหัสแต่ละอย่างมันก็มีมีความมีความแตกต่างในเรื่องของหน้าที่การใช้งานนะครับ ก็เลือกเลือกซื้อเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ อย่างตัวนี้ สามารถไปควบคุมประตู รั้วได้ หรือเป็นบอร์ดอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในอีกคลิปหนึ่งเป็นบอร์ดที่ใช้ มือถือเข้ามาควบคุมได้ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรมาควบคุมแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการเปิดปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่อยู่ที่ว่าจะใช้รีโมทจะใช้แอปพลิเคชัน หรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นสวิตช์แป้น กดเปิดปิด ประตู ประตูม้วน ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ก็ดูในคลิปอื่นๆในเรื่องของการนำไปใช้วันนี้เราคุยกันตรงเรื่องของ รีโมทนะครับ อ่า โอเคงั้นวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับ link ติดตามสินค้าดูได้ด้านล่าง ขอบคุณครับ